นี่ฮะของนะครับ ที่ เราได้ขึ้นมา ขายนะฮะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอตอนเช้าๆนะ เดี๋ยวเราจะดูอีกรอบหนึ่งว่าของที่เราขึ้นมาประมาณนี้จะ ขายยุบไปประมาณเท่าไหร่นะครับ ของยกถุงนะครับพี่น้อง ตรงนี้ต้องเต็มนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube นะฮะ เมืองตลุงผักสดนะครับ คลิปนี้พามาชมของที่เราได้เอาขึ้นมาไว้เตรียมไว้ลูกค้าด้านบนนะครับ จากของยกถุงที่เราตั้งขึ้นเต็มโต๊ะประมาณนี้นะ พี่น้องจะรอดู เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งว่า ของอยู่ที่เรา เอาขึ้นมาประมาณเนี้ย นะครับ จะขายหมดไปขนาดไหนนะครับ อันนี้คือของยกถุงนะครับ ฝั่งนู้นแล้วราคาเรามีบอกทุกอย่างนะครับ ราคาเราจะมีบอกทุกอย่าง นะฮะ สำหรับของยกถุง แล้วก็ราคาย่อย ตัวนี้คือของย่อยนะ ของยกถุงฝั่งนี้ก็มีอย่างเช่นเป็นพวกกะหล่ำนะครับ ตรงนี้ มีเส้นแตกเยอะมากเลย เอาอันนั้นหนีบ
มันแตก เส้นนี้มันเส้นพอดี
เอาไปเลยวะ กะคน กะคน กะคนจังไร กะคน ปลูกเบอร์ไหม
กระเทียมสอง สอง พริกแดง 1 โล
กะหล่ำให้มันเอามาขึ้นอีก 4 2 โล
นี่ฮะ คือของที่
ทำไมอะ น้ำจิ้มนี่ใส่กระเทียม หลบ
จะใช้เครื่องปั่น
นะครับสำหรับของที่เราขึ้นไว้เตรียมไว้ให้ลูกค้าครับ ปลากระป๋องเราก็มีที่อันนี้ครับแพ็คละ100 บาท นะฮะของที่เราเตรียมไว้นี่ฮะสวยมากครับสำหรับสลัดนี่ใส่ขึ้นมาสวยๆเลยนะครับกาดกระหล่ำก็กำลังไล่ปอกกันอยู่นะครับ ของอย่างอื่นก็นี่กำลังไล่ขึ้นนะครับกำลังไล่ขึ้นนะกล้วยเล้งสวยๆเลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ